นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทะนังโภคังทุสมณินะนังโภคังทุสมณิอุมิอมิมหิสุตัง สนพุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะภะกะสะทะนังโภคังทุสามณินะนังโภคังทุสามณิอุมิอมิมหิสุตังสนพุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะภะกะสะทะนังโภคังทุสามณินะนังโภคังทุสามณิอุมิอมิมหิสุตัง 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 สนพุทธังอสูนะอะนะมะพะทะจะภกสะทะนังโภคังทุสามณินะนางโภคังทุสามณิอุมิอะมิมหิสุตังสนพุทธังอสูนะอะนะมะพะทะจะภกสะทะนังโภคังทุสามณินะนางโภคังทุสามณิอุมิอะมิมหิสุตัง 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 สนพุทธังอสูนะอะนะมะพะทะจะภกสะสาธุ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 